คุณผู้ชมค่ะโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยาค่ะเขามีการเปิดไฟนะคะเพื่อที่จะแปลสัญลักษณ์คำว่าสู้เพื่อเป็นการให้กำลังใจคนพัทยาและก็คนไทยนะคะให้สู้วิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันค่ะ นี่ก็คือการเปิดไฟแปลสัญลักษณ์ให้กำลังใจของชาวพัทยาในสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งพื้นที่แห่งนี้ก็คือโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยาที่พัทยาเหนือบางละมุงค่ะเขาเปิดไฟจากห้องพักนะคะแปลสัญลักษณ์เป็นคำว่าสู้คุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่สู้นะคะเพื่อเป็นการให้กำลังใจคนไทยทุกคนทั้งประเทศรวมไปถึงผู้ประกอบการในพัทยาต้องบอกว่าตอนนี้พัทยาเงียบมากนะคะเหมือนเมืองร้างเลยนะคะรวมไปถึงให้บุคลากรทางการแพทย์ให้ก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะสำหรับบรรยากาศโดยรอบศูนย์การค้าเทอร์มินอล
อ๋อนี่ครับโอ้โฮครับ ครับ
ยี่สิบเอ็ด พัทยานั้นค่ะพบว่ามีนักท่องเที่ยวออกมาเดินเล่นหรือว่าจับจ่ายใช้สอยรวมไปถึงรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ยบางตาอย่างเห็นได้ชัดนี่แทบที่จะไม่มีคนเลยคุณผู้ชมคะขณะนี้ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังเผชิญกับปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ทำให้ในหลายๆจังหวัดนั้นต้องเจอกับปัญหาทางด้านเศรษฐกิจรวมไปถึงพัทยาเองด้วยนะคะที่จะต้องพึ่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นหลักผู้ประกอบการสถานบันเทิงสถานประกอบการต่างๆต้องปิดตัวลงไปบางกิจการถึงขั้นล้มละลายนะคะปัจจุบันนี้ทางจังหวัดชลบุรีเองก็ถือว่าเป็นพื้นที่สีแดงพื้นที่ควบคุมสูงสุดโดยขอความร่วมมือสถานประกอบการสถานบันเทิงให้ปิดตัวเองลงชั่วคราวเนื่องจากว่าเป็นมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้หลายคนตกงานบางรายต้องเดินทางกลับบ้านเกิดเพราะว่าต้องไปหางานทำไปตั้งหลักเอาที่บ้านก่อนนะคะคำว่าสู้เนี่ยแหละค่ะที่จะทำให้เรามีพลังอยู่ต่อไปได้
ครับ อืม แหม